สวัสดีครับพบกับผมช่องอิสระ channel ทาง YouTube มาดูคลิปนี้นะครับ เขมรมันบอกว่ามันจับคนไทยได้สองคนดูนะครับนี่ มันหยุมหัวมาเลยนะครับ ดูจากหน้าตาแล้วมันตั้งศาลเตี้ยมาด้วยนะครับ ดูกลุ่มคนของมันเยอะนะครับแล้ว คนที่ถูกจับนี่มีสองคนนี่คนหนึ่งนะครับนี่ คนนี้ก็สะบักสะบอมมาเลยทีเดียว หน้าตานี่ดูไม่ได้ ดูนะครับ ผมก็พยายามเข้าไปดูในคอมเมนต์นะครับว่ามันเกิดขึ้นที่ไหนและยังไงนะ ไม่บอกนะครับในคอมเมนต์ไม่บอกครับมีแต่คอมเมนต์บอกว่า ไม่รู้หรือไงว่าเขากำลังมีปัญหากันแล้วไปทำไม ถ้าเป็นคนไทยจริงๆนะครับไปทำไม มีคอมเมนต์อีกนะครับเขาก็บอกว่า ไม่ใช่คนไทยหรอกดูจากการแต่งตัว อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าคนไทยหรือเปล่าหรือว่าเขมรมัน ทำคอนเทนต์เล่นละครกัน ดูจากหน้าตาแล้วนี่ก็ น่าจะโดนเยอะเหมือนกันนะครับ
នេះ បងជឿថាពេលភូមិគាត់បានចាប់បានពីរនាក់នេះនេះស្រុកគ្នានេះនេះជនជនសង្ស័យបងប្អូនជនសង្ស័យនេះ បងជឿថាពេលភូមិគាត់បានចាប់បានពីរនាក់នេះនេះស្រុកគ្នានេះនេះជនជនសង្ស័យបងប្អូនជនសង្ស័យ។